อ มีดาวเต็มท้องฟ้าเลย สวยค่ะทุกคนนะเดี๋ยวจะซูมหน่อยนะเพราะนี่ไกลๆนะคะ ทุกคนนะคะ นี่ค่ะ นะ สวยมากค่ะ มีดาวด้วยนะคะ ทุกคน ดาวจะมองเห็นไหมมองเห็นดาวไหมเดี๋ยวนะ ลองดูนะ นี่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 ดาวค่ะ ทุกคนนี่แวบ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 รู้ไหมว่านี่ตอนกี่โมงเนี่ย <laughs> ตีสามเด้อตื่นมาเข้าห้องน้ำนะ ก็เลยเปิดประตูมาดูนะว่าจะเห็นเดือนไหมเห็นจริงๆอ่ะทุกคน เห็นดาวด้วยนะคะ นี่ นี่ดาวนะคะ แวบๆค่ะ นะคะ ดวงนี้ชัดเนาะดวงนี้จะชัดไปไม่ชัดนะคะ นี่ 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 เดือนนะคะ ทุกคนนะคะ เดือนนะคะ นี่ เออนะ เห็นเดือนแล้วจ้า เอ้ยทำไมเดือนยังไม่ เดือนยังสว่าง สว่างค่ะทุกคน สว่างมากเลย ตีสามกว่าๆค่ะ แอบมาส่องดาวจ้า มาส่องเดือนจ้า